ที่สวัสดีน้องเปิ้ลด้วยนะคะ เป็นการที่ว่าเราได้เก็บภาพและวิดีโอผ่าน Google Photo เต็มไปแล้ว 1 บัญชี เต็มไปแล้ว 1 บัญชี คราวนี้พี่แหม่มจะมาพาเพิ่มอีก 1 บัญชี แต่ในลักษณะการเพิ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นบัญชีไหนก็แล้วแต่เราสามารถดึงรูปภาพมาใช้ได้เหมือนกันหมดนะคะ จะกี่บัญชีก็แล้วแต่เราสามารถดึงรูปภาพมาใช้ แล้วทั้งหมดทั้งมวล 1 บัญชีได้ 15 จิกะไบต์ได้รูปประมาณ 20,000 ถึง 30,000 รูปนะคะ ได้วิดีโอประมาณ 100-200 คลิปเลยนะคะ อันนี้มาดูกันนะคะ เริ่มแรกเลยพี่แหม่มก็จะแนะนำถ้าใครมี Gmail เดียว อีเมลที่เป็น Gmail แค่บัญชีเดียว ให้ไปเปิดใหม่อีก 1 บัญชี สมัครใหม่ง่ายๆ ณ เวลานี้ใช้เวลาเพียง 1-2 นาทีเท่านั้นนะคะ ไปสมัครอีเมล Gmail สมัครอีเมล Gmail นะคะ ปี 2021 นี้มันสมัครแบบง่ายๆเลย แค่ใส่ชื่อภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยแล้วก็ตั้งชื่อบัญชีใส่รหัส ใส่วันเดือนปีเกิดจบครบ เปิดใช้งานไม่ต้องระบุเบอร์โทร ไม่ต้องระบุเบอร์โทรนะคะ ที่ไม่ให้ระบุเบอร์โทรเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปตีกันนัวเนียนัวเนียหลายที่ เพียงแต่พอเราสร้างไว้รบกวนช่วยจด password จดรหัสไว้ด้วยนะคะ สวัสดีพี่นิดนะคะ พี่นิดลพบุรีนะคะ อันนี้เราสร้างเรียบร้อยแล้ว พี่แหม่มแนะนำให้ไปสร้างบัญชีใหม่ พอสร้างบัญชีใหม่เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย เรามาที่ Google Photo ไปแตะที่แอป Google Photo เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วแตะที่แอปเสร็จแล้วนะคะ ด้านบนของโทรศัพท์จะมีรูปโปรไฟล์ของเราเล็กๆอยู่ทางขวามือ รูปโปรไฟล์เล็กๆทางขวามือ แตะที่รูปโปรไฟล์นะคะ ภาพเหมือนจะ delay นิดนึงเนาะ delay ไม่เอ่ย แตะที่รูปโปรไฟล์นะคะ แตะเสร็จแล้วเขาจะพาเรามาหน้าต่างนี้ พามาอีกหน้าต่างหนึ่ง เป็นแบบนี้นะคะ สัญญาณยังอยู่ไหมคะ เหมือนว่าค้างไหมเอ่ย บอกพี่แหม่มนิดนึง เห็นนิ่งๆ เห็นนิ่งๆ เหมือนจะค้าง ไม่ค้างนะคะ โอเค พอแตะที่รูปโปรไฟล์เสร็จแล้วก็จะได้หน้าจอแบบนี้มา หน้าจอแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ตรงนี้เป็นโปรไฟล์ ที่เป็นลูกศรชี้ลง สามเหลี่ยมชี้ลงอันนี้นะคะ ให้แตะไปตรงนี้ แตะไปที่ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เขาจะมีข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมา ให้ไปแตะตรงรูปคนน้อยๆแล้วมีเครื่องหมายบวก รูปคนน้อยๆแล้วมีเครื่องหมายบวกเขียนว่าเพิ่มบัญชีอื่นไม่ค้างขอบคุณค่ะขอบคุณน้องบาสกับขอบคุณพี่จุ๋มจิ๋งนะคะ ตรงรูปคนน้อยๆมีเครื่องหมายบวกเขาจะบอกว่าเพิ่มบัญชีอื่น แตะตรงนี้นะคะแตะเสร็จแล้ว เขาจะบอกว่าดำเนินการต่อ ให้เราดำเนินการต่อด้วยการลงชื่อเข้าใช้ Gmail อันใหม่ ลงชื่อเข้าใช้ Gmail อันใหม่ ซึ่งเป็น Gmail ที่เราเพิ่งสร้างไป นะคะก็ลงชื่อเข้าใช้ ลงชื่อเข้าใช้ Gmail ใหม่ก็กรอกอีเมลใส่รหัส กรอกอีเมลใส่รหัสให้เรียบร้อยแล้วก็แตะถัดไป กรอกอีเมลใส่รหัสเรียบร้อยแตะถัดไปเสร็จปุ๊บหน้าจอเขาจะขึ้นมาว่า กำลังสำรองข้อมูลบัญชีอื่นให้ไปแตะอันนี้เลย เขามีขึ้นมาหลายรายการนะคะแต่ให้แตะตรงนี้ ตรงที่บอกว่ากำลังสำรองข้อมูลบัญชีอื่น พอแตะไปปุ๊บรูปที่มีอยู่ในโทรศัพท์ณเวลานี้ณปัจจุบันนี้เขาจะทำการสำรองข้อมูลให้ด้วยอีเมลอันใหม่ที่เราสร้างขึ้น ด้วยอีเมลอันใหม่ที่เราสร้างขึ้น แล้วมันจะมีพื้นที่จัดเก็บให้เราทั้งหมด15 กิกะไบต์ เก็บได้เยอะมาก 20,000 30,000 ภาพ ถ้าไม่มีวิดีโอก็จะเก็บได้ประมาณ 40,000 ภาพ ตามนี้เลยนะคะพอแตะตรงนี้เสร็จปุ๊บมาดูเลื่อนมาดูอีกนิดนึงอีกหน้าจอหนึ่ง บอกว่าสำรองข้อมูลด้วยการซิงค์ สำรองข้อมูลด้วยการซิงค์เราเลื่อนไปให้เขาเป็นสีฟ้า เลื่อนให้เขาเป็นสีฟ้าเขาก็ทำการสำรองข้อมูลให้เราเรียบร้อยอันนี้เรียบร้อยได้พื้นที่จัดเก็บมาเพิ่มอีก15 กิกะไบต์ ตามนี้เลยนะคะคราวนี้ถ้าจะถามพี่แหม่มว่าอ้าว แล้วเดิมอ่ะเราเก็บไว้บัญชีหนึ่งที่ภาพมันเต็มวิดีโอเต็มเราจะดึงมาใช้ได้อย่างไรทำได้ด้วยวิธีการเริ่มเข้ามาที่ Google Photo แตะที่คนที่รูปโปรไฟล์ของเรา แล้วเราก็ไปสลับบัญชี สลับบัญชีแค่นั้นเองนะคะแล้วเครื่องโทรศัพท์ของเรา เวลาที่ เราถ่ายภาพเพิ่มถ่ายวิดีโอเพิ่ม บัญชี Google อันใหม่เขาจะเก็บให้เราอัตโนมัติ เขาจะเก็บให้เราอัตโนมัตินะคะตามนี้เลยงงไม่เอ่ยงงไม่เอ่ยพี่แหม่มไม่ทวนนะคะพี่แหม่มไม่ทวนแล้วเดี๋ยวถ้าสงสัยอย่างไรย้อนกลับไปดูคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะย้อนกลับไปดูคลิปอีกครั้งหนึ่งตามนี้นะคะ มีคำถามถามไม่เอ่ย ถ้าเรามีโทรศัพท์2เครื่องสามารถเปิดใช้ Gmail เดียวกันได้ เวลาเราเอารูปลงไม่ว่าจะเป็นเครื่องที่1หรือเครื่องที่2ถ่ายภาพปุ๊บมันก็จะไปประมวลผลรวมกันในบัญชีเดียวกัน แบบนี้เลยนะคะเราสามารถทำได้หรือจะใช้คนละบัญชีก็ได้เหมือนกันทุกอย่าง ทำได้เลยนะคะอันนี้เป็นเรื่องแรกมีคำถามไหมคะถ้าไม่มีคำถามพี่แหม่มจะไปเรื่องที่2